ครอบครัวมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ พระศิวะคนไทยเรียกว่าพระอิศวร เป็นบิดาของพระพิฆเนศและพระขันธกุมาร มีชายาคือพระแม่อุมาเทวี พระศิวะทรงเป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาล หนึ่งใน Trimurati หรือสามมหาเทพสูงสุดแห่งศาสนาพราหมณ์ฮินดู คือพระพรหม พระวิษณุ พระศิวะ พระอุมาเทวีหรือพระศรีมหาอุมาหรือปารวตีเป็นธิดาของท้าวหิมวัตและนางเมนกา พระแม่อุมาเทวีทรงเป็นพระมารดาของพระพิฆเนศและพระขันธกุมาร เป็นชายาแห่งพระศิวะมหาเทพผู้ทำลายโลกหนึ่งในสามแห่งพระ Trimurati พระแม่อุมาจึงเป็นหนึ่งในสามแห่งพระตรีศักติด้วย ตรีศักติหมายถึงพระแม่ทั้งสามได้แก่ พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี และพระแม่สรัสวตี พระองค์มีวิมานสถิตณเขาไกรราชเช่นเดียวกับพระศิวเทพ มีสัญลักษณ์ประจำพระองค์ก็คือ โยนีหรือฐานรองศิวลึง มีทิพยรูปเป็นหญิงที่งดงาม เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เป็นมารดาแห่งสรรพชีวิตทั้งปวง ฉลองพระองค์ด้วยอาภรณ์หลากสีสัน พระพิฆเนศวรหรือพระพิฆเนศหรือพระคเณศหรือคณปติเป็นเทพในศาสนาพราหมณ์ นับถือเป็นเทพเจ้าแห่งความรู้ เป็นผู้มีปัญญาเป็นเลิศ ปราดเปรื่องในศิลปวิทยาทุกแขนง ผู้เป็นใหญ่เหนือความขัดข้องทั้งปวง พระพิฆเนศเป็นโอรสของพระอิศวรและพระนางอุมาเทวี มีรูปกายเป็นมนุษย์มีเศียรเป็นช้าง สกันทกุมารหรือขันธกุมารเทพเจ้าแห่งสงครามเป็นโอรสของพระศิวะ สกันทกุมารมีหลายชื่อเนื่องจากมีการเล่าถึงการกำเนิดของสกันทกุมารแตกต่างกันไป ทับหลังพระศิวะพระคเณศสกันทกุมารจากปราสาทหินพิมายทับหลังศิลปะลพบุรีหรือศิลปะเขมรในประเทศไทย พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด จากปราสาทหินพิมายอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ตรงกลางทับหลังสลักภาพเป็นพระศิวะประทับนั่งเหนือสิงห์ ฝั่งขวาสลักภาพพระคเณศประทับนั่งเหนือช้าง ฝั่งซ้ายสลักภาพสกันทกุมารประทับนั่งเหนือนกยูง ประติมากรรมสกันทกุมารจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพนมเปญ แผ่นหินทรายสลักภาพพระศิวะพระคเณศสกันทกุมารจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพนมเปญ ประติมากรรมเทพเจ้าแห่งศาสนาฮินดูคือพระศิวะพระคเณศและสกันทกุมาร ศิลปะเขมรศตวรรษที่สิบ จัดแสดงที่ Los Angeles County Museum of Art ภาพวาดครอบครัวพระอิศวรและโคนนทิศตวรรษที่ สิบแปด จัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์วิกตอเรียแอนด์อัลเบิร์ต ลอนดอน ประติมากรรมสำริดพระศิวะในขุมภาพครอบครัวในรูปของโสมาสกันทะ เป็นรูปปรากฏของพระศิวะพระอุมาโดยมีสกันทกุมารอยู่ตรงกลาง เป็นที่นิยมอยู่ทางตอนใต้ของอินเดีย จัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์เดอะเมทสหรัฐอเมริกา ภาพปรากฏของพระศิวะคู่กับพระอุมานั้นอยู่ในรูปแบบอุมามเหศวรและอัฏฐนารีศวร พระศิวะปรากฏคู่กับศักตินั้นเปรียบเสมือนการเป็นพลังอำนาจที่สนับสนุนกัน ศักติหมายถึงเทวีผู้เป็นพระชายาของเทพ กำเนิดมาเพื่อเสริมอำนาจให้แก่สามี และทำให้เกิดความสมดุลของจักรวาล อัฏฐนารีศวรเป็นรูปรวมเพศของเทพเจ้าฮินดูสององค์คือพระศิวะและพระแม่อุมา ลักษณะกายแบ่งครึ่งตรงกลางตามแนวตั้งเท่าๆกันออกเป็นสองส่วน ครึ่งทางขวามือเป็นเพศบุรุษคือพระศิวะ ครึ่งทางซ้ายเป็นพระปารวตีหรือพระแม่อุมา อัฏฐนารีศวรศิลปะลพบุรีหรือศิลปะเขมรในประเทศไทยพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม จากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี ภาพปรากฏของพระศิวะคู่กับพระแม่อุมาในรูปแบบของอุมามเหศวร ทับหลังปราสาทสระกำแพงใหญ่จังหวัดศรีสะเกษ ทับหลังสลักภาพอุมามเหศวร พิพิธภัณฑ์กิเม่ประเทศฝรั่งเศส หน้าบันสลักภาพอุมามเหศวรปราสาทบันทายศรีประเทศกัมพูชา ทับหลังจำหลักภาพอุมามเหศวรปราสาทเมืองต่ำจังหวัดบุรีรัมย์ แผ่นหินจำหลักภาพอุมามเหศวรพบที่ปราสาทเมืองแขกจังหวัดนครราชสีมาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย หน้าบันจำหลักภาพอุมามเหศวรปราสาทเปยน้อยจังหวัดขอนแก่น ทับหลังจำหลักอุมามเหศวรปรางสองพี่น้องจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคปรากฏของพระศิวะคู่กับพระอุมาและพระโอรสทั้งสองนั้นมีปรากฏให้เห็นเป็นจำนวนมาก ความเชื่อของนิกายหลักของฮินดูสองนิกายคือไสวะซึ่งบูชาพระศิวะและศักติซึ่งบูชามหาเทวี รวมลัทธิที่คล้ายกันนี้ยังพบในพระหริหระ ปางรวมพระศิวะและพระวิษณุซึ่งเป็นรูปบูชาในนิกายไวษณพ ครอบครัวมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมศิลปากรและท่านอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงจบแค่นี้ครับ